หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองจังหวัดนครปฐมเจ้าของต้นตำรับเหรียญพญาเต่าเรือนอันเลื่องชื่อเครื่องรางของขลังที่สร้างชื่อเสียงมากที่สุดให้แก่พระอาจารย์ค่ะซึ่งเหรียญในแต่ละเหรียญหรือว่าเต่าหรือว่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อแต่ละชนิดนะคะก็จะเป็นรูปเต่าทั้งหมดแต่ว่าจะมีปลายของขาที่เป็นชี้หรือหักมุมและหางอาจจะเอียงหรือหางอาจจะตรงก็แล้วแต่รุ่นนั้นๆไปค่ะพุทธคุณของการบูชาเต่าหลวงปู่หลิวนั้นก็จะช่วยในเรื่องของการคงกระพันชาตรีเมตตามหานิยมค้าขายสู้คดีความทำมาค้าขายและโชคลาภค่ะอีกรูปแบบหนึ่งที่ซอเพิ่งได้นำมาให้ทุกท่านได้เห็นก็คือลูกค้าได้นำแหวนหลวงปู่หลิวที่เป็นลูกเต่ามาให้เราได้ทำการเลี่ยมค่ะซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่ง item ที่เป็น the must สำหรับคนที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่หลิวหรือพ่อค้าแม่ขายหรือนักทนายต่างๆก็มาบูชาสิ่งนี้กันค่ะ แหวนหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองดีไซน์งานเลี่ยมที่ออกแบบมาได้อย่างลงตัวแบบสุดๆเลยค่ะดีไซน์นี้นะคะซอตั้งใจออกแบบให้ลูกค้าแบบ เต็มที่เลยเนื่องจากแหวนเขามีความมีลักษณะพิเศษนะคะที่เป็นรูปเต่าของหลวงพ่อก็มีอักขระที่ถูกลงเอาไว้แบบตามจุดต่างๆซึ่งเป็นความท้าทายของช่างมากๆในการทำให้ตัวเรือนแหวนนั้นมีลักษณะที่มีความโดดเด่นและพิเศษมากๆและลูกค้าอยากจะให้ซอทำการออกแบบเรื่องการฝังเพชรให้มีความหรูหราเพิ่มขึ้นอีกระดับค่ะส่วนความหนาของท้องวงลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าการเลี่ยมแหวนนั้นจะต้องเสริมท้องวงให้มีความหนาเพื่อรองรับการใช้งานและป้องกันสึกค่ะซึ่งจุดเด่นของแหวนวงนี้นะคะซอเลือกที่จะทำการฉลุให้เห็นยันอักขระต่างๆตามจุดสำคัญนะคะก็เลือกฝังเพชรที่บ่าด้านข้างของตัวแหวนหน้าพระนะคะให้ดูสวยงามไปตามทรงของรูปเต่าใส่ขึ้นนิ้วแล้วสวยสง่างามมีเอกลักษณ์มากๆเลยค่ะซึ่งทางร้านเลือกที่จะเลี่ยมทองนะคะทั้งด้านในและด้านนอกให้ดูแน่นดูสวยและคงคุณค่าของตัวเนื้อแหวนเงินค่ะตบท้ายด้วยการชุบทองคำขาวที่ตัวเรือนและใช้ผ้าวิบวับในการขัดตัวเรือนให้ดูเงางามสวยออร่าจบอีกครั้งหนึ่งค่ะท่านไหนนะคะที่มีแหวนของหลวงปู่หลิวนะคะไม่ว่าจะเป็นเนื้ออะไรก็ตามอยากจะให้ซอออกแบบงานเลี่ยมสวยๆแบบนี้ส่งมาสำรองใช้บริการได้ที่ห้างทองรักสิริคลองหลวงณตลาดสดอัยราหลังตลาดไทยซอยินดีออกแบบและดูแลให้สวยงามกิ้งๆแบบนี้เลยค่ะ